การเห็นความไม่เที่ยงทำให้ใจอ่อนโยน หนังสือเล่มนี้จะพาคุณไปสำรวจความไม่เที่ยงของชีวิต และค้นพบวิธีที่จะเปลี่ยนความกลัว และความกังวลให้เป็นความอ่อนโยนและความเข้าใจ บทที่หนึ่งความไม่เที่ยงคืออะไร บทที่หนึ่งความไม่เที่ยงคืออะไรความไม่เที่ยง เป็นหนึ่งในหลักธรรมคำสอนสอนที่สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา และเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับชีวิตประจำวันของเราอย่างใกล้ชิด แต่หลายครั้งเราอาจมองข้ามหรือไม่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของมัน ความไม่เที่ยงหมายถึง การที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดที่คงอยู่ถาวร ไม่ว่าจะเป็นวัตถุสิ่งของ ความรู้สึก หรือแม้แต่ตัวเราเองทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่ และดับไปในที่สุด ลองพิจารณาดูต้นไม้สักต้นหนึ่ง เมื่อเริ่มจากเมล็ดเล็ก มันค่อยๆเติบโต แตกกิ่งก้านใบผลิตออกผล แต่เมื่อเวลาผ่านไป ใบไม้ก็จะเริ่มร่วงโรย กิ่งก้านอาจหักโค่น และในที่สุดต้นไม้ก็จะแก่ตาย นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของความไม่เที่ยงที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ง่ายในธรรมชาติ แต่ความไม่เที่ยงไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงสิ่งภายนอกเท่านั้น แม้แต่ภายในจิตใจของเราเองก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาความรู้สึกสุขทุกข์โกรธเศร้า ล้วนเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว ไม่มีอารมณ์ในที่คงอยู่ตลอดไป การที่เรายึดติดกับความสุข และพยายามหลีกหนีความทุกข์จึงเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้วทุกสิ่งก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติของมัน การทำความเข้าใจความไม่เที่ยงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะโดยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว เรามักจะต้องการความมั่นคงและความแน่นอนในชีวิต แต่การที่เราพยายามยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ ก็เป็นสาเหตุสำคัญของความทุกข์ในชีวิต หากเราสามารถยอมรับความจริงที่ว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราก็จะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น และดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น การยอมรับความไม่เที่ยงไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่อย่างสิ้นหวัง หรือหมดอาลัยตายอยากในชีวิต ตรงกันข้าม การที่เราเข้าใจความจริงข้อนี้ จะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และมีความหมายมากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะสามารถชื่นชมและมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน โดยไม่ยึดติดกับมันมากจนเกินไป ยกตัวอย่างเช่น หากเราได้รับความสำเร็จในชีวิต เราก็ควรที่จะมีความสุขกับมัน แต่ก็ไม่ควรหลงระเริงจนลืมตัว เพราะความสำเร็จนั้นอาจจะไม่คงอยู่ตลอดไปในทางกลับกัน หากเราต้องเผชิญกับความล้มเหลว เราก็ไม่ควรที่จะจมอยู่กับความทุกข์ เพราะความล้มเหลวนั้นก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งในชีวิต และมันสามารถเป็นบทเรียนที่สำคัญให้กับเราได้ การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำความเข้าใจความไม่เที่ยง การฝึกสติช่วยให้เราสามารถสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในร่างกายจิตใจ และสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราได้อย่างชัดเจน เมื่อเราสามารถรับรู้ถึงความไม่เที่ยงได้ เราก็จะสามารถปล่อยวาง ความยึดมั่นถือมั่น และดำเนินชีวิตได้อย่างสงบ และเป็นสุขดังนั้น การทำความเข้าใจความไม่เที่ยงจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิต หากเราสามารถยอมรับความจริงข้อนี้ได้ เราก็จะสามารถลดความทุกข์ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และมีความหมายมากยิ่งขึ้น การเห็นความไม่เที่ยงทำให้ใจอ่อนโยน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเสมอ บทที่สองชีวิตที่ไม่แน่นอน ชีวิตของเราเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเราก็เผชิญกับสิ่งที่ไม่คาดฝันอยู่เสมอ สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป การจราจรที่ติดขัด หรือแม้แต่ข่าวสารที่เราได้รับ ล้วนเป็นตัวอย่างของความไม่เที่ยงทั้งสิ้น การทำความเข้าใจในธรรมชาติของความไม่เที่ยงนี้เอง ที่จะช่วยให้เรามีจิตใจที่อ่อนโยน และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ลองสังเกตดูสิว่าแต่ละวันมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้า บางครั้งอาจเป็นเรื่องเล็กน้อยเช่น กาแฟใส่เสื้อ หรือบางครั้งอาจเป็นเรื่องใหญ่เช่น การเจ็บป่วยของคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความไม่แน่นอนของชีวิต การยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะช่วยลดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆลงได้ เมื่อเราไม่ยึดติดกับความสุขหรือความสำเร็จ เราก็จะไม่ทุกข์ทรมานมากนัก เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่เป็นใจในทางตรงกันข้าม เมื่อเราไม่ยึดติดกับความทุกข์ เราก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านมันไปได้อย่างรวดเร็ว การฝึกฝนจิตใจให้ปล่อยวางและยอมรับความไม่เที่ยง จึงเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข นอกจากนี้ การเห็นความไม่เที่ยงยังช่วยให้เราตระหนักถึงคุณค่าของปัจจุบันขณะ เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ เราก็จะให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่เรามีอยู่มากขึ้น เราจะใช้ชีวิตอย่างมีสติ และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร การมีสติอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นการเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตที่ดีที่สุด เมื่อเราตระหนักถึงความไม่เที่ยงแล้ว สิ่งสำคัญคือการเตรียมพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การเตรียมพร้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพยายามควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นการเตรียมใจให้พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆ อย่างมีสติและปัญญา เริ่มต้นจากการวางแผนชีวิตอย่างรอบคอบ แต่ก็เปิดใจรับความเป็นไปได้ที่แผนอาจเปลี่ยนแปลงไปบ้าง การมีแผนสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉิน จะช่วยลดความวิตกกังวลและเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจ การเตรียมพร้อมทางด้านการเงินก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การมีเงินสำรองสำหรับค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดฝัน จะช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ทางทางการเงินที่ยากลำบากได้นอกจากนี้ การพัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยเพิ่มโอกาสในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้ตลอดชีวิตจึงเป็นสิ่งเป็นสำหรับทุกคน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน การมีเพื่อนฝูงและครอบครัวที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจ จะช่วยให้เราสามารถก้าวข้ามผ่าน ช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ การช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้มแข็งขึ้น เมื่อเราให้ความช่วยเหลือผู้อื่น เราจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและมีความหมาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตนเอง และลดความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายการฝึกฝนสติอยู่เสมอ จะช่วยให้เราสามารถรับรู้ และจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การมีสติจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์ หรือความกังวล และสามารถมองเห็นทางออกของปัญหาได้อย่างชัดเจน บทที่ สาม ความกลัวและความกังวล ความกลัวและความกังวลเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันของเรา ความกลัวมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราไม่คุ้นเคยหรือไม่เข้าใจ ความไม่แน่นอนของอนาคต เป็นแหล่งที่มาของความกลัวและความกังวลที่สำคัญ เรามักจะกลัวการสูญเสียสิ่งที่เรารัก กลัวความเจ็บป่วย กลัวความตาย และกลัวความล้มเหลว ความกลัวเหล่านี้เป็นสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเรา และมันมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและการกระทำของเราอย่างมาก เมื่อเราพิจารณาถึงความไม่เที่ยง เราจะเริ่มตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวรความสัมพันธ์ของเรา ทรัพย์สินของเรา สุขภาพของเราทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การตระหนักถึงความไม่เที่ยงนี้อาจทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก เพราะมันขัดแย้งกับความต้องการของเรา ที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างคงที่และปลอดภัยอย่างไรก็ตาม การเห็นความไม่เที่ยงสามารถนำมาซึ่งความอ่อนโยนต่อตนเองและผู้อื่นได้ เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เราจะเริ่มปล่อยวางความคาดหวังและความยึดติดของเรา เราจะเริ่มยอมรับว่าความผิดพลาดและความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเราจะเริ่มเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าทุกคนกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตนเอง ความกลัวและความกังวลเกิดจากความไม่รู้ เมื่อเราไม่เข้าใจสิ่งที่เรากลัว เรามักจะจินตนาการถึงสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้น การฝึกสติเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการลดความกลัวและความกังวล การฝึกสติช่วยให้เราสังเกตความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสิน การสังเกตนี้ช่วยให้เราเข้าใจว่าความความกลัวและความกังวลเป็นเพียงความคิด และความรู้สึกที่เกิดขึ้นและดับไป ไม่ใช่ความจริงที่คงที่เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะเริ่มลดความยึดติดในความกลัว และความกังวลของเรา วิธีจัดการกับความกลัวคือการเผชิญหน้ากับมัน เมื่อเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่เรากลัว ความกลัวนั้นก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น การเผชิญหน้ากับความกลัวอาจเป็นเรื่องยาก แต่ก็เป็นวิธีเดียวที่จะเอาชนะมันได้ เราสามารถเริ่มต้นด้วยการเผชิญหน้ากับความกลัวเล็กๆ น้อยๆ ก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มระดับความยากขึ้น นอกจากนี้ การพูดคุยกับผู้อื่นเกี่ยวกับความกลัวของเราก็สามารถช่วยได้ เมื่อเราแบ่งปันปันความกลัวของเรากับผู้อื่น เราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว และเราอาจได้รับคำแนะนำและกำลังใจจากผู้อื่น การขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญก็เป็นทางเลือกที่ดี แปลม หากความกลัวของเรามีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างมาก การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการจัดการกับความกลัวและความกังวล การฝึกสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะและสังเกตความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสิน การฝึกสติสามารถทำได้หลายวิธี เช่นการนั่งสมาธิ การเดินจงกรม และการทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันด้วยสติ การเห็นความไม่เที่ยงและการยอมรับความความเปลี่ยนแปลงเป็นกุญแจสำคัญในการลดความกลัวและความกังวล เมื่อเราเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เราจะเริ่มปล่อยวางความคาดหวังและความยึดติดของเรา เราจะเริ่มยอมรับว่าความผิดพลาดและความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเราจะเริ่มใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะ บทที่ สี่ การปล่อยวาง เมื่อเราพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งอย่างลึกซึ้งหัวใจของเราจะค่อยๆอ่อนโยนลง ความแข็งกระด้างที่เคยมีจะเริ่มคลายตัว เราจะเริ่มเข้าใจว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ความสำเร็จหรือความล้มเหลว ทุกอย่างล้วนเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปจึงเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ เพราะไม่ช้าก็เร็ว สิ่งนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไป หรือจากเราไปในที่สุด ความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตของเราเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับรับความจริงข้อนี้ เราพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เรายึดติดกับความสุข และพยายามหลีกหนีความทุกข์ แต่ยิ่งเราทำเช่นนั้น เราก็ยิ่งพบกับความผิดหวังและความเจ็บปวด เพราะเรากำลังต่อต้านธรรมชาติของสรรพสิ่ง การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง และกลายเป็นคนที่ไม่สนใจอะไรเลย แต่หมายถึงการที่เรายอมรับความเป็นจริงว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้ และเราพร้อมที่จะปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นเป็นไปตามธรรมชาติของมัน เรายังคงสามารถตั้งเป้าหมาย และพยายามที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นได้ แต่เราจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์มากเกินไป เพราะเรารู้ว่าผลลัพธ์นั้นอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง การปล่อยวางคืออิสระ อิสระจากความทุกข์ อิสระจากการยึดติด และอิสระจากการควบคุม เมื่อเราปล่อยวาง เราจะรู้สึกเบาสบายและเป็นอิสระ เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสงบมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง การฝึกปล่อยวางเป็นกระบวนการการที่ต้องใช้เวลาและความอดทน เราไม่สามารถปล่อยวางได้ในทันที แต่เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการสังเกตความคิดและความรู้สึกของเรา เมื่อเราสังเกตเห็นว่าเรากำลังยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราสามารถเตือนตัวเองว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ เราสามารถลองปล่อยวางความคิดนั้นชั่วคราว และดูว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจากนี้ เรายังสามารถฝึกปล่อยวางได้ได้ด้วยการทำสมาธิ การทำสมาธิจะช่วยให้เราสงบ และมีสติมากขึ้น เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถสังเกตความคิด และความรู้สึกของเราได้ โดยไม่เข้าไปยึดติดกับมัน เราจะสามารถเห็นว่าความคิด และความรู้สึกเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้น และดับไปและเราไม่จำเป็นต้องเชื่อ หรือทำตามทุกความคิดและความรู้สึกของเรา การปล่อยวางไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้ได้ และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เราจะพบกับความสุขและอิสระที่แท้จริง เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกผูกมัดด้วยความทุกข์ และการยึดติด เราจะสามารถยอมรับความเป็นจริง และปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย จงจำไว้ว่าการปล่อยวางคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง เราอาจจะต้องฝึกฝนไปตลอดชีวิต แต่ทุกครั้งที่เราปล่อยวางได้ เราก็จะใกล้ชิดกับความสุขและอิสระมากขึ้น บทที่ ห้า ใจที่อ่อนโยน เมื่อเราเผชิญหน้ากับความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งอย่างแท้จริง หัวใจของเราก็เริ่มอ่อนโยนลงอย่างเป็นธรรมชาติ การตระหนักว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ทำให้เราเข้าใจว่าความสุขและความทุกข์เป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นและดับไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราก็จะไม่ยึดติดกับความสุขจนเกินไป และไม่จมดิ่งอยู่กับความทุกข์นานเกินควร ความไม่เที่ยงสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง เพราะท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไป ความเข้าใจในความไม่เที่ยงยังช่วยให้เรามีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราทำผิดพลาดหรือล้มเหลว เราจะไม่ตำหนิตัวเองอย่างรุนแรง แต่จะมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และการเติบโต เช่นเดียวกับเมื่อผู้อื่นทำผิดพลาด เราก็จะให้อภัยและให้โอกาสพวกเขา เพราะเราตระหนักว่าทุกคนล้วนเป็นมนุษย์ที่อาจพลั้งพลาดได้ ความเมตตาคือยาแก้พิษของความโกรธ เมื่อเราโกรธ เรามักจะมองเห็นแต่ข้อเสียของผู้อื่น และตัดสินพวกเขาอย่างรุนแรง แต่เมื่อเรามีเมตตา เราจะพยายามเข้าใจมุมมองของพวกเขา และมองเห็นด้านดีของพวกเขาด้วย ความเมตตาช่วยลดความขัดแย้งและความบาดหมาง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การให้อภัยเป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ของการเห็นความไม่เที่ยง เมื่อเราถูกทำร้ายหรือถูกทรยศ เราอาจรู้สึกโกรธแค้นและต้องการแก้แค้น แต่การจมอยู่กับความโกรธและความแค้นจะทำให้เราเป็นทุกข์มากยิ่งขึ้น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่า เราเห็นด้วยกับการกระทำที่ไม่ดีของผู้อื่น แต่หมายถึงการปล่อยวางความโกรธและและความแค้นเพื่อให้ใจของเราเป็นอิสระ การให้อภัยนำมาซึ่งความสงบภายใน และช่วยให้เราก้าวต่อไปข้างหน้าได้ การให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้ตัวเอง เพราะมันช่วยปลดปล่อยเราจากพันธนาการของความเจ็บปวด การฝึกฝนความเมตตาและความเห็นอกเห็นใจเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาใจที่อ่อนโยน เราสามารถเริ่มต้นด้วยการฝึกเมตตาต่อตนเองก่อน เมื่อเรารู้สึกผิดหวังหรือเสียใจ ให้พูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยนและความเข้าใจ เหมือนที่เราจะพูดกับเพื่อนสนิทจากนั้น นั้นเราจึงค่อยๆ ขยายความเมตตาไปยังผู้อื่น เริ่มจากคนใกล้ชิดที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีด้วยแล้วค่อยๆ ขยายไปยังคนที่เราไม่ชอบหรือไม่รู้จัก เราสามารถฝึกเมตตาได้โดยการสวดมนต์ภาวนา แผ่เมตตา หรือทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้อื่น การพิจารณาความทุกข์ของผู้อื่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราพัฒนาใจที่อ่อนโยน เมื่อเราเห็นข่าวเกี่ยวกับภัยพิบัติ หรือความยากลำบากของผู้อื่น แทนที่จะเพิกเฉย ให้เราลองจินตนาการว่าเราอยู่ในสถานการณ์เดียวกับพวกเขา และพยายามเข้าใจความรู้สึกของพวกเขา การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น และกระตุ้นให้เราอยากช่วยเหลือพวกเขา นอกจากนี้ การฝึกสติก็เป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาใจที่อ่อนโยน เมื่อเรามีสติ เราจะสังเกตเห็นความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่ตัดสิน เมื่อเราสังเกตเห็นความโกรธความเศร้า หรือความกลัว เราจะไม่จมอยู่กับมัน แต่จะมองมันอย่างเป็นกลางและปล่อยให้มันผ่านไป การฝึกสติช่วยให้เราไม่ตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆด้วยอารมณ์ แต่ตอบสนองด้วยความเมตตาและความเข้าใจ การมีสติช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ และชื่นชมความงามของชีวิตแม้ในยามยากลำบาก บทที่ หก การอยู่กับปัจจุบัน การเห็นความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง เป็นเหมือนสายลมเย็นที่พัดพาความแข็งกระด้างในใจให้จางคลายลง เมื่อเราตระหนักว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวร ความยึดมั่นถือมั่นก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย ความอ่อนโยนจะค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจ เพราะเรารู้ว่าการยึดติดกับสิ่งที่ไม่แน่นอน มีแต่จะนำมาซึ่งความทุกข์ การฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบันขณะ คือหนทางที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกังวลในอนาคต และความเสียใจในอดีต อนาคตยังมาไม่ถึง อดีตก็ผ่านพ้นไปแล้ว สิ่งที่เรามีอย่างแท้จริง คือปัจจุบันขณะนี้เท่านั้น การจมอยู่กับความกังวลถึงสิ่งที่ยังไม่เกิด หรือการคร่ำครวญถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ก็เหมือนกับการปล่อยให้ชีวิตไหลผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ ปัจจุบันคือของขวัญล้ำค่าที่เราได้รับในทุกๆวัน การมีชีวิตอยู่ คือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้ เติบโต และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ การอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยๆรอบตัว และซาบซึ้งในความงามของชีวิต สติคือเครื่องมือสำคัญในการฝึกฝนการอยู่กับปัจจุบัน สติคือความระลึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังทำอะไร คิดอะไรรู้สึกอะไร เมื่อเรามีสติ เราจะไม่ปล่อยใจให้ล่องไปกับความคิดฟุ้งซ่าน หรืออารมณ์ที่ถาโถมเข้ามา แต่เราจะสามารถสังเกตและรับรู้สิ่งเหล่านั้นได้อย่างเป็นกลาง โดยไม่เข้าไปยึดติดติดหรือตัดสินการฝึกสติสามารถทำได้ในทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การกิน การหายใจ หรือแม้แต่การล้างจานเพียงแค่เราตั้งใจที่จะรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้น อย่างซื่อตรงและไม่ตัดสิน การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้สติของเราแข็งแกร่งขึ้น และสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ เราจะพบว่าชีวิตมีความสุขและความสงบมากกว่าที่เราเคยคิดความกังวลและความกลัวจะลดน้อยลง และเราจะสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและเข้มแข็ง เพราะเรารู้ว่าเรามีปัจจุบันขณะเป็นที่พักพิง และเราสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ได้ในทุกๆวัน บทที่ เจ็ด การเติบโตจากความเจ็บปวด ความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางกายหรือทางใจ ทุกคนต่างเคยเผชิญกับความเจ็บปวดในรูปแบบต่างๆกันไปบางบางครั้ง ความเจ็บปวดอาจเกิดขึ้นจากความสูญเสีย การพลัดพราก หรือความผิดหวังในขณะที่บางครั้งอาจเกิดจากความผิดพลาด การตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือการกระทำที่ไม่รอบคอบ ความเจ็บปวดอาจทำให้เรารู้สึกอ่อนแอสิ้น หวังและหมดกำลังใจ แต่ความจริงแล้วความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต และเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต เมื่อเราเผชิญกับความเจ็บปวด สิ่งสำคัญคือการยอมรับความรู้สึกของตนเอง อย่าพยายามที่จะหลีกหนี หรือกดข่มความรู้สึกเหล่านั้น เพราะมันจะยิ่งทำให้ความเจ็บปวดยาวนานขึ้น อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเสียใจโกรธ หรือเศร้า แต่อย่าจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นนานเกินไป เรียนรู้ที่จะปล่อยวางและก้าวต่อไป การทำความเข้าใจว่าความเจ็บปวดเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน จะช่วยให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเคยผ่านประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกัน เราจะสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนที่กำลังเผชิญกับความเจ็บปวด และสามารถให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขาได้ การเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้น นอกจากนี้การเรียนรู้จากความผิดพลาดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เมื่อเราทำผิดพลาด เราอาจรู้สึกเสียใจและผิดหวัง แต่สิ่งสำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาดเหล่านั้น เพื่อไม่ให้ทำผิดพลาดซ้ำอีก การพิจารณาซาถึงสาเหตุของความผิดพลาด การวิเคราะห์ผลที่ตามมา แปลม และการวางแผนเพื่อป้องกันกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตนเอง ความเจ็บปวดอาจเป็นสิ่งที่ท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และเติบโต หากเราเปิดใจเรียนรู้จากความเจ็บปวด เราจะสามารถเปลี่ยนความเจ็บปวดให้เป็นพลัง และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีความหมายมากขึ้น การเติบโตจากความเจ็บปวดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เป็นไปได้ หากเรามีความตั้งใจและมุ่งมั่น สิ่งสำคัญคือการมองความเจ็บปวดในมุมมองใหม่ มองว่าความเจ็บปวดเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง แทนที่จะมองว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่อนแอและสิ้นหวัง การฝึกสติเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยให้เราเผชิญกับความเจ็บปวดได้อย่างมีสติ เมื่อเรามีสติ เราจะสามารถสังเกตความรู้สึกของตนเองโดยไม่ตัดสิน และสามารถยอมรับความรู้สึกเหล่านั้นได้โดยไม่จมอยู่กับมัน การฝึกสติจะช่วยให้เราสามารถจัดการกับความเจ็บปวดได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ การดูแลสุขภาพกายและใจก็เป็นสิ่งสำคัญ เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี เราจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจมากขึ้น และสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้น การออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการทำกิจกรรมที่ทำให้มีความสุข จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ การขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เมื่อเราเผชิญกับความเจ็บปวด การพูดคุยกับเพื่อนสนิท คนในครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญจะช่วยให้เราได้รับการสนับสนุนและกำลังใจ การแบ่งปันความรู้สึกกับผู้อื่น จะช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยว และทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ท้ายที่สุด การเติบโตจากความเจ็บปวด คือการเดินทางที่ต้องใช้เวลาและความอดทน อย่าท้อแท้หากคุณยังไม่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดได้ในทันที จงให้กำลังใจตัวเอง และเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถเติบโตจากความเจ็บปวด และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และมีความหมายมากขึ้น